ตอนที่ห้าสิบแปดวิธีถอนพิษหมิงเหอหลิงได้ลั่นวาจาอมรับข้อเสนอของหลิงเฉินในการที่ให้เด็กหนุ่มปริศนาผู้นี้ช่วยถอนพิษให้กับตนเอง หลังจากที่หลิงเฉินห้ามพิษภายในร่างกายให้กับหมิงเหอหลิงมันทำให้กำลังของเหอหลิงเริ่มกลับมาทั้งสองได้ขี่อาชาของตนเองเดินทางออกจากบริเวณที่มีศพของเหล่าทหารแคว้นหลิวนอนตายอยู่ ทั้งสองขี่อาชาออกห่างจากบริเวณนั้นมาประมาณหนึ่งชั่วยามก่อนจะมาหยุดพักลงตรงที่ข้างลำธารขนาดใหญ่หมิงเหอหลิงที่ลงจากม้าเขาได้วิ่งเข้าไปหาลำธารทันทีมือทั้งสองได้วิทน้ำในลำธารขึ้นมาดื่มเพื่อดับกระหาย ก่อนจะใช้พวกมันล้างหน้าเป็นลำดับถัดไป เมื่อดื่มน้ำแล้วล้างหน้าแล้วหมิงเหอหลิงก็ได้นั่งพักลงไปที่ข้างลำธารอย่างเหนื่อยล้า เขาผ่านสงครามอันดุเดือดมาแถมยังแทบจะเอาชีวิตไม่รอด เมื่อฟื้นมาได้ก็ต้องเดินทางต่อมาทันที เช่นนี้จะไม่ให้ร่างกายเหนื่อยล้าก็กระไรอยู่ หลิงเฉินที่เดินตามมาทีหลังได้สังเกตเห็นกระบี่สีทองที่เก็บอยู่ในฝักกระบี่ที่เอวของหมิงเหอหลิง เขาหรี่ตาเล็กลงเพื่อจ้องมองมันกระบี่เล่มนั้นมันมีพลังวิญญาณแผ่ซ่านออกมาเป็นจำนวนมาก ตอนแรกเขาสนใจแต่กับร่างไท่จือผู้นี้จึงไม่ได้สังเกตถึงกระบี่คู่กายของเขาเลยสักนิดกระบี่นั่น หลิงเฉินอุทานออกมาพร้อมกับจ้องไปที่กระบี่ที่เอวของหมิงเหอหลิงอย่างฉงน เมื่อเห็นสายตาที่เด็กหนุ่มปริศนาผู้นี้จ้องมองมาที่กระบี่ที่เอวของตนเอง หมิงเหอหลิงจับเข้าไปที่ด้ามกระบี่แล้วชักมันออกมาให้อีกฝ่ายเห็น เมื่อได้เห็นกระบี่สีทองอันแสนงดงามถูกชักออกมาจากฝักกระบี่หลิงเฉินก็จ้องมันอย่างไม่กระพริบตา เป็นกระบี่ที่ดี มันชื่อว่าอันใดกัน หลิงเฉินถาม กระบี่ผ่าสวรรค์ เจ้านี้เป็นอาวุธวิญญาณนี่มีแก่นพลังวิญญาณของสัตว์อสูรวิญญาณระดับสีดำผนึกอยู่ใช่หรือไม่ หลิงเฉินถามอีกครั้ง ใช่แล้ว หมิงเหอหลิงตอบกลับไปด้วยความประหลาดใจเล็กน้อยเขาไม่คิดว่าเพียงแค่มองครั้งแรกเด็กหนุ่มผู้นี้จะรู้ได้ว่ากระบี่ผ่าสวรรค์มีแก่นพลังวิญญาณของอสูรวิญญาณระดับสีดำผนึกไว้หลิงเฉินหรี่ดวงตาเล็กลงอีกขั้นหนึ่งเพื่อจ้องมองให้ชัดขึ้น โอ้นี่มัน วิหกพันปี เมื่อได้ยินเด็กหนุ่มผู้นี้เรียกชื่อสัตว์อสูรวิญญาณที่ถูกผนึกอยู่ภายในกระบี่ผ่าสวรรค์ก็ให้ประหลาดใจมากขึ้นไปอีก กระบี่ผ่าสวรรค์มันถูกสร้างขึ้นมาด้วยแร่ธาตุชั้นยอดก่อนที่จะใช้ผู้ฝึกตนสายอักขระจำนวนสิบคนดูดซับแก่นพลังวิญญาณของสัตว์อสูรวิญญาณระดับสีดำวิหกพันปีเข้าไปให้อยู่ภายในกระบี่ เหตุใดเจ้าถึงรู้ หมิงเหอหลิงถามด้วยความสงสัยเด็กหนุ่มผู้นี้จะทำให้เขามันประหลาดใจไปถึงไหนกัน สัตว์อสูรวิญญาณแต่ละตัวมันก็จะมีพลังวิญญาณที่แตกต่างกันออกไป ถ้าเจ้าแยกแยะมันได้เจ้าก็สามารถทำเหมือนกับที่ข้าทำได้ หลิงเฉินตอบกลับไปราวกับว่ามันเป็นเรื่องง่ายๆอย่างนั้นแหละ การที่จะแยกแยะกินไอของพลังวิญญาณแปลว่าเขาจำเป็นต้องรู้จักกับอสูรวิญญาณตัวนั้นดี หลังจากที่พูดคุยกันเรื่องกระบี่ผ่าสวรรค์มาสักพักหมิงเหอหลิงได้เก็บกระบี่ของตนเองเข้าไปในฝักกระบี่เหมือนเดิม แล้วเมื่อไหร่เจ้าจะถอนพิษให้ข้าละ เหอหลิงใจร้อนเกี่ยวกับเรื่องพิษภายในร่างกายของตนเองมากนักไม่ใช่ว่าเขานั้นรักตัวกลัวตาย แต่ว่าสิ่งที่เขาเป็นห่วงก็คือบัดนี้สนามรบของแคว้นหมิงจะเป็นเช่นไร หลิงเฉินได้ใช้สายตาของตนมองสำรวจร่างของอีกฝ่ายก่อนจะตอบกลับมา ร่างกายของเจ้าในตอนนี้สามารถทนพิษได้ถึงครึ่งชั่วยามหรือเปล่าละ หมิงเหอหลิงประหลาดใจในคำพูดก่อนที่หลิงเฉินจะอธิบายออกมา การที่จะถอนพิษของทักษะห้าพิษปั่นป่วนออกมาได้เจ้าจะต้องเรียกเร้นพลังวิญญาณออกมาจากแก่นพลังวิญญาณ แล้วตอนนั้นพิษมันก็จะกำเริบขึ้นมาอีก ข้าต้องใช้เวลาที่พิษกำเริบในการถอนมันออกไป ใช้เวลาประมาณ ครึ่งชั่วยามเจ้าทนได้หรือไม่ละภายในครึ่งชั่วยามข้าเจ้าสามารถทนกับพิษได้เจ้าก็รอแต่ถ้าทนไม่ได้เจ้าก็ตายและเงื่อนไขอีกอย่างคือห้ามหมดสติเจ้าต้องเรียกเร้นพลังวิญญาณออกมาตลอดเวลา วิธีการที่จะดึงพิษที่อยู่ภายในแก่นพลังวิญญาณออกมาทั้งหมดมันก็มีเพียงแค่วิธีนี้วิธีเดียวเท่านั้น หมิงเหอหลิงรู้ถึงขีดจำกัดของร่างกายของตนตอนนี้ดีที่สุดเขาไม่สามารถทนให้พิษกำเริบได้ถึงครึ่งชั่วยาม ก่อนหน้านี้ร่างกายของเขาโดนพิษเล่นงานมาหลายชั่วยามจนตอนนี้ร่างกายนี้อ่อนแอเกินไปจนสามารถทนได้ไม่ หมิงเหอหลิงตอบออกไปด้วยน้ำเสียงเจ็บใจ แล้วข้าควรจะทำเช่นไรในตอนนี้ ก็ไม่ต้องทำอะไรมากก็แค่รอพักฟื้นให้ร่างกายของเจ้ากลับมาอยู่ในจุดที่สามารถทนต่อพิษได้ถึงครึ่งชั่วยาม ไม่ต้องกังวลร่างกายของเจ้าคือร่างกายของผู้ฝึกตนที่อยู่ในระดับอย่างรู้ไม่ใช่หรือพักเพียงแค่ สองถึงสาม วันก็คงจะเพียงพอแล้ว หลิงเฉินกล่าวกลับไปอย่างเรียบเฉย เจ้าอยู่ที่นี่ไปก่อนเดี๋ยวข้ามา หลิงเฉินเอ่ยพลางกับกำลังจะเดินเข้าไปภายในป่าหมิงเหอหลิงมองท่าทางที่แปลกไปของอีกฝ่ายออกเจ้าจะไปไหนน่ะไปจัดการพวกที่ตามมาหลิงเฉินตอบกลับมาด้วยเสียงเรียบเฉย เขาสัมผัสได้ถึงพวกทหารของแคว้นหลิวที่เหลืออยู่พวกมันแกะรอยตามพวกเขาทั้งสองคนมาเดี๋ยวก่อนรับนี่ไปหมิงเหอหลิงเอ่ยขึ้นพลางกับโยนกระบี่ผ่าสวรรค์ของตนเองไปให้กับหลิงเฉิน หลิงเฉินรับกระบี่พร้อมกับแสดงใบหน้าประหลาดใจ ข้าให้เจ้าเอามันไปใช้แล้วค่อยมาคืน เหอหลิงกล่าวออกมาจบบท ตอนที่ห้าสิบเก้าปะทะกับทหารหลิวหลิงเฉินเดินออกจากลำธารที่หมิงเหอหลิงอยู่เพื่อไปจัดการกับเหล่าทหารของแคว้นหลิวที่เหลือหลังจากที่เขาสามารถสัมผัสได้ว่ากำลังมีฝูงม้าตามมาจากด้านหลัง เหอหลิงได้มอบกระบี่ผ่าสวรรค์ของตนเองให้กับหลิงเฉินติดตัวไปด้วยเอาที่จริงหลิงเฉินไม่จำเป็นต้องใช้มันก็ได้เพราะว่าอย่างไรเสียเขาก็ไม่พ่ายแพ้ให้กับทหารเหล่านั้นอยู่แล้ว แต่ถ้าไม่รับไว้ก็จะเสียน้ำใจกันอีกฝ่ายอุตส่าห์ให้มาเขาก็ขอใช้ให้เต็มที่แล้วกันฝูงอาชาหลายสิบตัวพวกมันกำลังมุ่งตรงมาทางหลิงเฉินด้วยความรวดเร็วบัดนี้ใบหน้าของพวกมันเต็มไปด้วยความโกรธเกรี้ยว เหล่าทหารของแคว้นหลิวพวกนี้ได้เห็นร่างอันไร้วิญญาณของพรรคพวกแล้วก็เต็มไปด้วยความโกรธพวกมันได้แกะรอยจากรอยเท้าอาชาของหลิงเฉินและเหอหลิงแล้วมุ่งตามมาอย่างติดๆภายในใจเต็มไปด้วยความโกรธทำให้พวกมันรีบร้อนควบม้าด้วยความเร็วสูงสุดแต่แล้วหลิงเฉินที่ถือกระบี่สีทองอันงดงามอยู่ภายในมือก็ปรากฏกายเข้าขวางหน้าของเหล่าอาชาที่กำลังวิ่งด้วยความเร็ว พวกมันก็เต็มไปด้วยความตื่นตระหนกแต่มันก็เพียงครู่เดียวเท่านั้น เมื่อได้มองกระบี่ในมือและการปรากฏกายของเด็กหนุ่มอาภรณ์สีดำเบื้องหน้าพวกมันก็รู้ถึงเจตนาและก็คิดได้ว่าเด็กหนุ่มคนนี้อาจจะมีส่วนที่ทำให้พรรคพวกของพวกมันกลายเป็นสภาพเช่นนั้น เหล่าทหารแคว้นหลิวที่กำลังควบอาชาด้วยความรวดเร็วพวกมันกัดฟันแน่นก่อนจะมีผู้หนึ่งตะโกนขึ้นมาเหยียบมันเลย ความโกรธที่อยู่ภายในจิตใจทำให้พวกมันไม่สนแล้วว่าคนที่อยู่เบื้องหน้าของมันจะเป็นเด็กหรือไม่โง่เขลาหลิงเฉินเปล่งเสียงเบาๆก่อนจะยกนิ้วซ้ายของตนเองขึ้นมาวาดอักขระ อักขระสีฟ้าเปล่งประกายก่อนจะขยายตัวออกกลายเป็นกำแพงอักขระขนาดใหญ่เมื่อฝูงอาชาหลายสิบตัววิ่งเข้ามากระแทกเข้ากับม่านอักขระที่หลิงเฉินสร้างขึ้นพวกมันก็ต่างกระเด็นออกไปล้มระเนระนาดตึง เมื่อสามารถป้องกันฝูงอาชาที่กำลังจะวิ่งเข้ามาเหยียบตนเองได้แล้วเขาก็ได้คลายม่านอักขระตรงหน้าของตนเองออกในขณะเดียวกันเหล่าทหารของแคว้นหลิวที่ตกจากหลังม้าพวกมันก็ตั้งสติแล้วลุกขึ้นมา สายตาที่พวกมันมองเด็กหนุ่มตรงหน้าด้วยสายตาที่เปลี่ยนไปจากการกระทำเมื่อสักครู่พวกมันได้รู้แล้วว่าเด็กหนุ่มตรงหน้าของพวกมันไม่ใช่คนธรรมดาหลิงเฉินที่กำลังยืนเผชิญหน้ากับทหารร่างกายกำยำนับสิบคน แต่เขาไม่แสดงท่าทางสั่นกลัวออกมาเลยสักนิดเขามองกลับไปที่พวกมันด้วยสายตาที่เย็นเยือกแม้ว่าอีกฝ่ายจะเป็นชายฉกรรจ์รูปร่างกำยำสิบคนเขาก็ไม่รู้สึกว่าตนเองจะแพ้พ่ายเลยสักนิด ตัวของเขาสามารถขัดเกล่าพลังวิญญาณภายในร่างกายให้อยู่ในระดับบรรลุชะตาขั้นที่หนึ่งแล้วเรื่องความต่างของอายุและร่างกายมันสามารถหักลบกันไปได้ พวกทหารของแคว้นหลิวพวกมันได้ชักดาบของตนเองออกมาพร้อมกับแสดงใบหน้าที่เต็มไปด้วยความโกรธแค้นพวกมันไม่รู้เลยว่าตัวตนที่อยู่ตรงหน้าของพวกมันคือตัวตนที่ไม่ควรจะแตะต้องมากที่สุด หลิงเฉินยกยิ้มด้วยใบหน้าที่เย็นชาก่อนที่จะกล่าวจะกลับไปหรือตายเป็นไปได้ในยามนี้หลิงเฉินก็ไม่อยากจะปะทะเพราะว่าร่างกายที่สามารถใช้พลังวิญญาณได้อย่างมีขีดจำกัดของเขาในยาม ถึงแม้ว่าเขาจะสามารถสังหารพวกมันได้ทั้งหมดแต่หากว่าภายป่าเช่นนี้ถ้าเขาเก็บพลังวิญญาณเอาไว้มากๆก็คงจะอันตรายได้เมื่อได้ยินเช่นนั้นพวกทหารแคว้นหลิวก็ถึงกับโกรธควันออกหู พวกมันกำลังโดนเด็กน้อยผู้นี้ดูถูกอยู่ข้าคนเดียวก็พอเสียงของทหารผู้หนึ่งดังขึ้นมาพร้อมกับเขาที่ก้าวเดินออกไปเพียงผู้เดียวตรงดิ่งเข้าไปหาหลิงเฉินระวังด้วยนะมันเป็นผู้ฝึกตน เสียงของสหายด้านหลังได้เตือนด้วยความหวังดีไม่ต้องเป็น ฉึกทหารผู้นั้นยังไม่ทันได้จบประโยคศีรษะของเขาก็ถูกกระบี่ในมือของหลิงเฉินสะบัดจนหลุดออกจากลำตัวทุกอย่างมันเกิดขึ้นเพียงพริบตาเดียวเท่านั้น เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันทำให้ใบหน้าของเหล่าทหารแห่งแคว้นหลิวต่างตื่นตระหนกพวกมันรู้สึกประหลาดใจที่เด็กหนุ่มผู้นี้สามารถตัดศีรษะของพรรคพวกมันได้อย่างง่ายดายเช่นนี้เฮ้อ กระบี่นี้มันหนักจริงๆทำให้ข้าเหวี่ยงกระบี่ได้เชื่องช้าเช่นนี้หลิงเฉินกล่าวออกมาพลางกับเหวี่ยงกระบี่สีทองไปมาเมื่อได้ยินคำพูดนั้นมันทำให้พวกทหารของแคว้นหลิวยิ่งประหลาดใจช้างั้นหรือ พูดอันใดนะความเร็วของกระบี่เมื่อสักครู่มันเทียบเท่ากับยอดฝีมือในยุทธภพเลยนะ สำหรับหลิงเฉินแล้วที่เขามักจะใช้อักขระในการต่อสู้มันไม่ใช่เพราะว่าเขาไม่เก่งวิชาต่อสู้ระยะประชิดแต่มันเพราะว่าเขาไม่อยากจะเสียแรงของตนเองต่างหาก การเคลื่อนไหวของเขาเมื่อครู่ก็ต้องใช้พลังวิญญาณในการช่วยเพราะว่าอย่างไรเสียร่างกายที่เขาอยู่ในตอนนี้ก็เป็นเพียงแค่ร่างกายของเด็กหนุ่มที่มีวัยเพียงสิบหกปี การยกกระบี่ที่หนักกว่ากระบี่ปกติเช่นนี้มันย่อมเสียแรงไปเป็นอย่างมาก ข้าจะถามพวกเจ้าอีกครั้งจะกลับหรือจะตาย คำพูดของเด็กหนุ่มตรงหน้าในครั้งนี้มันทำให้พวกเขาต้องหยุดคิดแล้ว เพราะว่าร่างอันไร้วิญญาณของสหายตรงหน้าเป็นเครื่องยืนยันอย่างดี ว่าถ้าพวกเขาตัดสินใจพลาดไปสภาพของพวกเขาจะไม่ต่างจากสหายผู้นี้ เอาอย่างไรดีขอรับหัวหน้า ทหารนายหนึ่งหันไปถามกับผู้ที่เป็นหัวหน้าของการนำทหารไล่ล่าในครั้งนี้ ชายผู้นั้นได้ครุ่นคิดด้วยความหนักใจก่อนที่จะเอ่ยออกมา เข้าไปครั้งเดียวแล้วฆ่ามัน แม้ว่าจะหวาดกลัวต่อเด็กหนุ่มตรงหน้าอยู่แต่ร่างอันไร้วิญญาณของพวกพักมันทำให้โทสะที่อยู่ภายในใจของพวกมันเอาชนะความหวาดกลัวได้ หลิงเฉินที่ยืนอยู่ไม่ได้รู้สึกหวาดกลัวต่อคนจำนวนมากเลยสักนิดเขากวาดสายตามองค์พวกมันอย่างเรียบเฉยก่อนที่จะยกนิ้วมือข้างที่ไม่ได้จับกระบี่ขึ้นมาวาดอักขระ อักขระสีเขียวเปล่งประกายก่อนที่อักขระอำพรางกายจะประทับลงบนร่างของหลิงเฉินเพียงพริบตาต่อมาร่างของหลิงเฉินที่ยืนอยู่ก็ได้หายไปจากสายตาของเหล่าทหารแคว้นหลิวพวกมันต่างตื่นตระหนกฉึบ ฉึบฉึบศีรษะของทหารแคว้นหลิวต่างถูกตัดขาดออกจากลำตัวไปทีละคน เมื่อเห็นศีรษะของพวกพ้องต่างทยอยถูกตัดขาดพวกมันก็ยิ่งตื่นตระหนกขึ้นอีกขั้น สองตาของพวกมันพยายามกวาดมองหาร่างของเด็กหนุ่มที่หายไป ยามแรกที่หลิงเฉินใช้ดวงตากวาดมองพวกมันก็รู้อยู่แล้วว่าพวกมันเป็นผู้ฝึกตนระดับเริ่มต้นไม่มีทางมองอักขระอำพรางกายของเขาออก ศีรษะของพวกทหารแคว้นหลิวถูกตัดขาดไปทีละคนจนเหลือแต่ผู้ที่เป็นหัวหน้าของพวกมัน บัดนี้ใบหน้าของมันเต็มไปด้วยความตื่นตระหนกความหวาดกลัวเริ่มปรากฏขึ้นภายในใจหลังจากเห็นร่างของพวกพ้องกลายเป็นร่างไร้วิญญาณ ฉึบ อามันส่งเสียงร้องออกมาด้วยความเจ็บปวดกระบี่ปริศนาได้ฟันเข้าไปที่เอ็นขาทั้งสองข้าง ร่างของมันทรุดลงไปคุกเข่าอยู่กับพื้น เมื่อมันเงยมองเบื้องหน้าของมันบัดนี้ร่างของเด็กหนุ่มที่หายไปในยามแรกก็ปรากฏกายออกมาตรงหน้าของมันแล้ว หลิงเฉินใช้ดวงตาที่เย็นเยือกมองต่ำลงไปที่ร่างของทหารแคว้นหลิวที่คุกเข่าอยู่กับพื้น ปล่อยข้าเถอะนะข้าจะไม่กลับมาที่แคว้นหมิงอีกเลยทหารของแคว้นหลิวเริ่มอ้อนวอนด้วยความหวาดกลัวไม่ ยามแรกที่ข้าบอกให้พวกเจ้าเลือกว่าจะกลับหรือไม่ถึงตอนนั้นพวกเจ้าเลือกจะกลับไปแต่โดยดีแต่สักวันพวกเจ้าก็ต้องตายด้วยมือของข้าอยู่ดี เอาง่ายๆก็คือข้าไม่คิดจะมีความปราณีให้กับคนที่หันกระบี่เข้าหาข้าหรอกนะสิ้นเสียงคำพูดอันแสนจะเยือกเย็นนั้นหลิงเฉินได้ใช้กระบี่ทองในมือปิดชีพของทหารแคว้นหลิวตรงหน้าด้วยการตัดคอฉึบ จบบท ตอนที่หกสิบถอนพิษผ่านไปสามวันที่หมิงเหอหลิงได้พบเจอกับหลิงเฉินในระหว่างที่พักฟื้นอยู่กับหลิงเฉินพวกเขาทั้งสองได้พักอยู่ข้างๆลำธารขนาดใหญ่ที่พบเจอในเวลาเช่นนี้เมื่อไม่มีทหารแคว้นหลิวคอยไล่ตาม จุดใกล้ๆลำธารเช่นนี้จะเป็นที่พักชั้นเยี่ยมในเวลาเที่ยงวันของวันที่สามพวกเขาทั้งสองกำลังนั่งพักอยู่ใต้ร่มเงาของต้นไม้ขนาดใหญ่ตอนนี้หมิงเหอหลิงนั้นร่างกายฟื้นตัวดีแล้ว ตลอดสามวันเขาไม่ได้เรียกเร้นพลังวิญญาณเลยสักครั้งตามคำสั่งของหลิงเฉินใต้ร่มเงาของต้นไม้ใหญ่ทั้งสองนั่งหันหน้าเข้าหากันพลางกลับใช้สายตาของตนมองอีกฝ่ายด้วยความจริงจัง ครึ่งชั่วยามเจ้าจะต้องทนให้ได้แล้วห้ามหมดสติพยายามเรียกเร้นพลังวิญญาณออกมาตลอดเวลาหลิงเฉินกล่าวย้ำถึงขั้นตอนที่หมิงเหอหลิงต้องปฏิบัติขณะที่เขากำลังถอนพิษ อีกฝ่ายพยักหน้าเข้าใจก่อนที่ดวงตาทั้งสองของเขาจะพับปิดลงแล้วเริ่มเรียกเร้นพลังวิญญาณออกมาจากแก่นพลังวิญญาณภายในร่างกายพลังวิญญาณสีทองอร่ามปกคลุมร่างของหมิงเหอหลิง ทันทีที่พลังวิญญาณถูกเรียกเร้นออกมาจากแก่นพลังวิญญาณใบหน้าของเหอหลิงก็ซีดเผือดทันทีพิษของทักษะห้าพิษปั่นป่วนกำเริบขึ้นมาอีกครั้งหลิงเฉินที่นั่งอยู่ตรงข้ามเขาไม่รอช้าที่จะยกนิ้วของตนเองขึ้นมาวาดอักขระระดับสีครามอยู่นานอักขระสีครามเปล่งประกายก่อนที่หลิงเฉินจะดันอักขระที่ลอยอยู่เบื้องหน้าของตนเองเข้าไปภายในร่างกายของหมิงเหอหลิง ตึงทันทีที่อักขระของหลิงเฉินแทรกเข้าไปภายในร่างกายความเจ็บแผ่ซ่านไปทั่วทั้งร่างกายหมิงเหอหลิงอยากจะกรีดร้องออกมาจริงๆแต่เขาก็กัดฟันเอาไว้ หลังจากที่สามารถนำอักขระของตนเองเข้าไปภายในร่างกายของอีกฝ่ายได้สำเร็จดวงตาทั้งสองข้างของหลิงเฉินก็พับปิดเขากำลังเข้าสู่การทำสมาธิ ตอนนี้สิ่งที่หลิงเฉินต้องทำก็คือการสัมผัสถึงแก่นพลังวิญญาณภายในร่างกายของหมิงเหอหลิงแล้วพยายามควบคุมอักขระที่เขานำเข้าไปภายในร่างของหมิงเหอหลิงให้ดูดซับพิษทั้งหมดเข้ารวบรวมเอาไว้ที่อักขระที่นำเข้าไปแล แล้วดึงอักขระออกมาพร้อมกับพิษหลิงเฉินได้สัมผัสถึงแก่นพลังวิญญาณของอีกฝ่ายแล้วพยายามดูดพิษทั้งหมดภายในนั้นเข้ามาภายในอักขระของตนเองทีละนิดอย่างละเอียดละออ เพราะว่าทุกอย่างมันต้องทำราวกับเป็นงานฝีมือเพราะเช่นนี้หลิงเฉินถึงได้ไม่ชอบพวกศาสตร์อักขระในทางแพทย์สักเท่าไหร่แต่จะทำเช่นไรได้เขาก็จำเป็นต้องเรียนรู้มันเอาไว้เผื่อว่าตนเองนั้นบาดเจ็บ หลิงเฉินได้ดึงดูดเหล่าพิษออกมาทีละนิดทีละนิดในขณะที่หมิงเหอหลิงกำลังเรียกเร้นพลังวิญญาณภายในร่างกายผ่านไปถึงครึ่งยามชั่วหมิงเหอหลิงสามารถกัดฟันทนกับความเจ็บปวดได้โดยไม่หมดสติไป ถ้าเป็นคนปกติเพียงแค่ทนกับมันเพียงครู่เดียวก็คงจะรู้สึกเจ็บปวดจนอยากตายแล้วแท้ๆในที่สุดตอนนี้หลิงเฉินนั้นมั่นใจแล้วว่าเขาสามารถดูดซับพิษออกมาได้จนหมด ดวงตาที่พับปิดอยู่ของหลิงเฉินได้เปิดขึ้นมาพร้อมกับเขาที่ยื่นมือเข้าไปสัมผัสที่บริเวณหน้าอกของหมิงเหอหลิงแล้วดึงอักขระที่ตนเองแฝงเข้าไปภายในร่างกายออกมา เมื่ออักขระสีครามที่เข้าไปอยู่ภายในร่างกายของหมิงเหอหลิงถูกดึงออกมามันสีของมันก็เปลี่ยนไปอักขระที่ถูกเขียนด้วยพลังวิญญาณสีครามก่อนหน้านี้มันถูกย้อมกลายเป็นสีดำสนิทลืมตาได้แล้วหลิงเฉินได้บอกกับหมิงเหอหลิงเมื่อได้ยินเช่นนั้นดวงตาทั้งสองข้างที่พับปิดอยู่ได้เปิดขึ้นใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยเม็ดเหงื่อและซีดเผือด ตอนนี้แม้แต่เขาก็ยังรู้สึกได้ว่าพิษภายในร่างกายถูกดึงออกไปจนหมดแล้วแต่ว่าความเหนื่อยล้ามันยังอยู่เสียงหายใจของเหอหลิงถี่ระรัว ก่อนที่เขาจะหันไปสังเกตอักขระที่ถูกย้อมกลายเป็นสีดำสนิทภายในมือของหลิงเฉินนั้นมัน ตอนนี้น่าเหรอพิษภายในร่างกายของเจ้าอย่างไรละหลิงเฉินตอบกลับไปเพียงแค่ครู่เดียวเท่านั้นอักขระสีดำภายในมือของหลิงเฉินก็สลายหายไป เมื่อเรื่องทุกอย่างมันจบลงหลิงเฉินได้มองไปที่ใบหน้าของหมิงเหอหลิงที่นั่งอยู่ตรงหน้าของตนเองด้วยใบหน้าที่เรียบเฉยแต่ภายในตาแฝงไปด้วยหลายๆอย่าง เมื่อครู่ในขณะที่เขากำลังดึงพิษออกมาจากแก่นพลังวิญญาณของเหอหมิง เขาเองก็สัมผัสได้ถึงแก่นพลังวิญญาณภายในร่างกายของอีกฝ่าย ซึ่งนั่นก็ทำให้หลิงเฉินประหลาดใจยิ่งนัก แก่นพลังวิญญาณภายในร่างกายของไท่จื่อแห่งแคว้นหมิงผู้นี้มันเป็นถึงแก่นพลังวิญญาณระดับสวรรค์ที่เทียบเท่ากับแก่นพลังวิญญาณห้าธาตุสยบสวรรค์ที่อยู่ภายในร่างกายของเขามันคือแก่นพลังวิญญาณมังกรสวรรค์ เมื่อหลิงเฉินมองดูแล้วความสามารถของไท่จื่อผู้นี้น่าจะไปได้ไกล เขามีความเฉลียวฉลาดที่มากอยู่พอสมควรและยังมีแก่นพลังวิญญาณระดับสวรรค์อยู่ภายในร่างกาย บางทีไท่จื่อผู้นี้เมื่อได้รับการขัดเกลาดีๆตัวตนของเขาอาจจะสามารถขึ้นไปอยู่ในระดับที่เทียบเท่ากับตัวของหลิงเฉินในชีวิตที่แล้วได้เลย หลิงเฉินขมวดคิ้วทั้งสองข้างเพื่อตรองดู หมิงเหอหลิงที่นั่งอยู่ด้านหน้าเขามองเด็กหนุ่มที่กำลังแสดงท่าทางครุ่นคิดอยู่ตรงหน้าอย่างฉงน เจ้าเป็นอันใดน่า เหอหลิงถาม นี่หมิงเหอหลิงเจ้ามาเป็นศิษย์ของข้าเอาหรือไม่ หลิงเฉินกล่าวออกมาอย่างเรียบเฉยแต่มันกลับสร้างความประหลาดใจให้กับอีกฝ่ายเป็นอย่างมาก เจ้า ว่าอย่างไรนะ หมิงเหอหลิงกล่าวออกมาอย่างไม่อยากจะเชื่อหูตัวเอง จบตอน
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะก็ ตอนนี้นี่มีเรื่องมาแจ้งถ่ายคลิปสักนิดหนึ่งนะสำหรับคุณผู้ชมทุกท่านนะอยาก ผู้ใดนะอยากจะสนับสนุนนะเจ้าของ channel นะตอนนี้สามารถทำได้สองทางนะก็คือ การเข้าไปซื้อนิยายในเว็บเด็กดีหรือว่าเว็บอื่นๆที่ผม เขียนลงอยู่นะอันนี้คือจะเป็น แบบคนที่ไม่อยากจะรอแล้วนะอยากจะอ่านเองก็ นะสนับสนุนนักเขียนได้โดยการเข้าไป ซื้อนิยายในเว็บนั้นนะเพราะว่า channel ผม ไม่ได้เปิด โดเนทนะสำหรับนิยายที่เอามาลง อีกทางหนึ่งก็คือ โฆษณาของ YouTube นะฮะ วันนี้มีเรื่องมาแจ้งแค่นี้แหละครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับ